เรื่องของเสี่ยตากับป๋าค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวนี้นะคะ จากรายการของป๋ากิ๊กที่ถูกถอดออกจากผังรายการทำให้เกิดข่าวลือสนั่นแล้วค่ะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ เสี่ยตาทางด้านซูโม่กิ๊กเอง ล่าสุดก็พากันเดาถึงเหตุการณ์นี้ ว่าทุกคนก็คงรู้จักกันดีนะคะสำหรับผู้บริหารของ Workpoint นั่นก็คือเสี่ยตาปัญญานิรันดร์กุลค่ะ แล้วเขาเองนั้นก็มีอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญคือการทำหน้าที่เป็นพิธีกร การันตีความสามารถที่รับรางวัลมาอย่างมากมายค่ะ แล้วก็มีประเด็นให้พูดถึงกันนะคะ ทางด้านของป๋ากิ๊กเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่มีผลงานนับไม่ถ้วนเลยละค่ะ การทำงานของเขาในฐานะพิธีกร ทุกคนก็จะเห็นความเติบโตของป๋ากิ๊กมา ว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย รายการหนึ่งที่คนจับตามองคือรายการ กิ๊ก Live ค่ะ ที่ถ่ายทอดผ่านทางช่อง Workpoint เช่นเดียวกัน รายการนี้ออกฉายไปเพียงไม่กี่ตอนนะคะ แต่กลับถูกถอดออกจากผังรายการซะงั้นละค่ะ หลายคนเองก็คิดว่าทางด้านป๋ากิ๊กเองจะต้องมีเรื่องราวกับเสี่ยตาแน่นอนเลย ซึ่งก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะคะ ถอดรายการออกจากผังนั้นก็เพราะว่ารายการทำเรตติ้งให้กับช่องเพียงแค่ 0.5 เท่านั้นเอง ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่ทุกคนน่าจะเคยดูกับรายการอย่างหัวท้ายตายก่อน ป๋ากิ๊กเองทำหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่ และรายการนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าถึงทุกคนได้มากกว่าด้วยค่ะ ซึ่งเขาเองก็ทำหน้าที่แล้วก็เข้าถึงทุกคนได้อย่างดีเยี่ยม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝาก และก็เป็นข้อสรุปที่ว่าเขาทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาใดๆกันนั่นเองค่ะ